ตรวจสภาพหล่อเย็นเครื่องยนต์ ตรวจเช็คระดับน้ำหล่อเย็นและการรั่วซึม หม้อน้ำรถมอเตอร์ไซค์มีอยู่หลายแบบ แล้วแต่รุ่นและยี่ห้อ ของรถบางรุ่นหม้อน้ำอยู่ด้านหน้า และมีหม้อพักน้ำ บางรุ่นอยู่ด้านข้าง ทั้งมีหม้อพักน้ำและไม่มีหม้อพักน้ำ ส่วนรุ่นที่ไม่มีให้เปิดฝาหม้อน้ำตรวจเช็คและเติม รถที่มีหม้อพักน้ำให้ตรวจเช็คระดับ และเติมที่หม้อพักน้ำตรวจเช็ครอยรั่วซึม ตรวจดูคราบน้ำบริเวณหม้อน้ำ ถ้าพบว่ามีคราบน้ำเปื้อนอยู่ ให้เปิดฝาหม้อน้ำออกมาตรวจเช็คซีลยาง ถ้าเห็นว่าชำรุดหรือแข็งให้เปลี่ยนใหม่ เช็คดูน้ำหล่อเย็น ถ้าเห็นว่าน้ำยาหล่อเย็นเจือจาง หรือไม่มีสีให้มองเห็น ควรถ่ายทิ้งและเติมน้ำพร้อมกับน้ำยาหล่อเย็นลงไปตามส่วนที่ระบุไว้ข้างกระป๋อง ตรวจเช็คท่อยางหม้อน้ำมีรอยแตกรายงาหรือไม่ ถ้าแข็งและแตกรายงา สมควรที่จะเปลี่ยนใหม่ เช็คแคมรัดว่ามีรอยรั่วซึมตรงแคมรัดสายหรือไม่ ถ้ามีให้เปลี่ยนแคมรัดใหม่ น้ำยาหล่อเย็นหม้อน้ำมีอยู่ด้วยกันหลายยี่ห้อให้เลือกตามความเหมาะสม และเติมตามส่วนที่ระบุไว้ข้างกระป๋อง ถ้าเติมมากเกินไป น้ำยาจะไปกัดซีลยางปั๊มน้ำและส่วนอื่นๆได้